นั่งคุมทีมบอลอยู่
แพ้เลย
เนี่ยแพ้เลยบอกแล้วอย่าไปเชียร์เห็นไหมดวงไม่สมพงษ์ทำให้เขาแพ้ เอาจริงหลับใส่ก็ หนูขอโทษจริงๆขอโทษแทนเนทด้วยเลย
ขอโทษแทนเนทอะไรหนูไม่ใช่เนทอ่ะ
อุตส่าห์โดนขอโทษแทนเนส
เลี้ยงไง ดูตาย
มันถลึงได้แค่แป๊บเดียวอะทำไมวะ
ทำไมไม่ใส่แว่นอ่ะเป็นไปได้ไงวันนี้
เมื่อกี้ก็เดินชนเสาสีมืดซะขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยวใส่ตอนนี้แหละโอเค คุณที่เตือน
จะบอกว่าถ่ายหลายรูปไม่ทันแล้วเนี่ย มีแต่เอาเอาพี่แตกมาลอง เอามาลองถ่าย
อ๋อพิชา
มันลอง
อะไรอ่ะ